สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Crypto Nos นะครับ จะมาสอนการสร้าง Sub Account นะครับ เปิด Sub Account ในบัญชีของเรานะครับ บนแอป Binance นะครับ เบื้องต้นเราก็เข้ามาที่ Binance นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับผม แล้วเราคลิกไปที่ตัวรูปโปรไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่ Dashboard นะครับ หน้า Dash จากเราเข้ามาหน้า Dashboard แล้วนะครับ เมนูทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นคำว่า Sub Account นะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยทางซ้ายมือ คนที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอ เอ่อ เขาจะถามนะครับว่า Sub Account allow your trade นะครับ ก็คือ multiple account ก็คือให้เราทำการ active กด active ไป ก็คือคนที่เข้ามาครั้งแรกก็จะขึ้นปุ่ม active ตรงนี้สีเหลืองๆนะครับผม ให้เราทำการกด active ไปเลย เมื่อทำการ active แล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตา ยู ไอ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเมนูขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็หลายเมนูเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาทำการสร้าง Sub Account ต่อไปเราทำการสร้าง Sub Account นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Create Sub Account นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกประเภท Sub Account Type นะครับ Create with Email Create with Virtual Email หรือว่า Third Party นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ password อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่น ผมจะสร้าง Sub Account ตัวนี้ผมจะใส่ โอเค นะครับ พอทำการสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปอย่างตัวอีเมลนะครับผม ที่เราทำการลงทะเบียนไว้เมื่อสักครู่นี้ โอเค แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ เอ่อ Sub Account ของเรามาแล้วนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะใส่โน้ตเป็นแบบว่า อย่างเช่นอาจจะแบบ ไว้สำหรับเปิดบอทแยกนะครับ เป็นบอท cornix นะครับ แล้วก็ confirm เลย ตรงนี้ก็จะมีให้เราดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ เอ่อ ข้อมูลนะครับ ตรงนี้พวก เอ่อ รหัส Google to เอฟ เอ Margin Future Option อะไรพวกนี้ เราก็สามารถตั้งได้ตรงนี้เลยนะครับ Enable Future นะครับ ก็คือเปิดใช้งานในส่วนของ Future โอเค แล้วก็ถ้าเปิดใช้งานเราก็จะติ๊กขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ถ้าทำการต้องการเปลี่ยนอีเมลก็ทำการ change อีเมลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลเดิม อีเมลใหม่ แล้วก็ confirm อีเมลใหม่นะครับ แล้วก็ทำการกด confirm ได้เลย โอเคครับผม ก็การสร้าง Sub Account ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ในการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ ต่อไปก็คือการการสร้าง เอ พี ไอ ตัว เอ พี ไอ Management ที่เราจะไปเชื่อมกับตัวตัวบอทของเรานะครับ ก็คลิกเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับ เมนู เอ พี ไอ Management นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนทิปตรงนี้ขึ้นมาให้เรากด agree ไปนะครับผม โอเค นะครับ เข้ามาแรก ๆ เลยก็ยังไม่ได้มี เอ พี ไอ เนาะ เราให้เราทำการกด create เอ พี ไอ นะครับ ด้านขวามือข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ทำการกด system generate นะครับ ตรงนี้กด next แล้วก็เลือก sub account นะครับ เป็นอีเมล แล้วก็เลือก account ของเรานะครับ ที่เราต้องการ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อ เอ พี ไอ สมมติว่าเป็นชื่อ cornix bot นะครับ ให้กดทำการ next ไปนะครับ โอเค ก็เอามาใส่ในตัวระบบตัวนี้นะครับผม โอเค ระบบก็ทำการสร้างตัว เอ พี ไอ key ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอ พี ไอ key แล้วก็ secret key แล้วก็เอ่อแล้วก็ก๊อปสองตัวนี้ เอ พี ไอ key แล้วก็ secret key ตรงนี้ไปใส่นะครับผมในตัวบอทของเรา แล้วก็อย่าลืมมาทำการติ๊กนะครับทำการติ๊กตัวให้เปิดใช้งาน Trade Future นะครับ โดยเข้าไปที่ Modify ปุ่มสีเหลืองนะครับ แล้วเราก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ พี นะครับ ถ้าเรามี ไอ พี ของตัว Server Bot เราก็เอา ไอ พี มาใส่นะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็ติ๊ก enable trade นะครับ แล้วก็สำคัญตรงนี้เป็น enable ที่เป็น reading เฉยๆนะครับ ก็คือให้บอททำการอ่านข้อมูลได้อย่างเดียว ก็คือไม่สามารถถอนหรือว่าโยกเงินอะไรได้นะครับ ตรงนี้ก็คือติ๊กเปิดเบื้องต้นผมเอา ไอ พี ของ Google ไปใส่ก่อนนะครับ แปดจุดแปดจุดแปด เป็นตัวข้อมูลนะครับ แล้วเราก็ระบบก็จะทำการให้ติ๊กตัว enable นะครับ ตัว trade future ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ save โอเคครับ โอเค เท่านี้ก็ทำการเพิ่มสร้าง เอ พี ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่กับบอทตัวของเรานะครับ ตรงนี้ก็ให้บอททำการเทรด future แล้วก็ fix ตัว ไอ พี ครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ